สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของ Pemika วันนี้นะคะ ในอเมริกานะคะ หาซื้อปืนง่ายยิ่งกว่าหาร้านทำผมอีกค่ะ ก็เลยวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อปืนกันนะคะไป เออโห สีสวยมาก ค่ะเขาก็มีที่สำหรับยิงปืนให้เราด้วยนะคะ เป็น shooting range ถือได้ว่าเป็นร้านปืนที่กว้างใหญ่มากนะคะ เหมือนแบบมีทุกอย่างให้พร้อมเลยนะคะสำหรับเรื่องปืนคนรักปืนนะคะ ต้องอเมริกาค่ะ อู้ยอันนี้คือแบบหนักมากอะ โอ้โหขอบคุณ นี่ยังไม่ได้มีแม็กนะ
So
นี่แม็กอยู่ตรงนี้อีกนะ
yeah.
โอ้โห
Can you cock it? Can you rack it?
ดูอันนี้ โคตรใหญ่อ่ะ หนักด้วย See this one? This is a huge gun.
It's a 12 gauge shotgun and you have three magazines in here.
Oh my god ใหญ่มาก โอ้ อันนี้อาจจะเป็นอันต่อไปนะคะ อ๋อ เออ เฮ้ย อันนี้แบบ ดูแล้วท่าทางจะแบบมันอะ Yeah, it's like pump one time and then shoot one time and shoot.
Yeah.
Oh my god, this one look fun. Maybe gonna be a next one for us.
You think you could shoot 12 gauge?
อันนี้
You'd be scared of that.
12 gauge ชอบอันนี้มากเลย เป็นที่ยิงปืนไฟนะคะ ดูอันนั้นดิ อันที่ยาวๆอ่ะ สวยอยากได้มากเลย 22 ด้วย นี้นะคะเราจะมาตามหา 22 rifle นะคะ เพราะว่าลูกปืนของ 22 อ่ะ มันก็คือแบบว่าถูกอ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปตามหากัน ไปเจอแล้วนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของเป็น rifle 22 ทั้งหมดนะคะ ก็คือเรามีแบบในใจแล้วหนึ่งอันในอินเทอร์เน็ตนะ แล้วก็มีอันนี้นะคะที่คล้ายๆนะ อันนี้ปรับได้ ปรับได้นะจ๊ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้คือดีตรงที่ตรงนี้นะ มันเป็นเหล็ก มันเป็นเหล็กทั้งหมดนะคะ นี่เป็นอลูมิเนียม ก็คือจะหนักกว่าไอตัวที่เรามีอยู่เนาะ
Mm-hmm.
Both of these are going to be aluminum.
Yeah.
ตัดสินใจยากนะคะ ตอนนี้กำลังเลือกอยู่ 2 อันไม่รู้จะเอาอันไหนดี ระหว่างอันนี้ HK and
HK and Hammerli.
Hammerly.
Hammerli ตอนที่เราตกลงซื้อปืนนะคะ เขาจะต้องมีการทำการเช็ค background เราก่อนนะคะ ว่าเราเป็นคนดีหรือเปล่า สามารถซื้อปืนได้หรือเปล่านะคะ เราก็ได้ทำการเช็ค background ของเราเรียบร้อยแล้วว่าเราเป็นคนดีนะคะ สามารถซื้อปืนได้นี้เราก็มาทำการกรอกข้อมูลของตัวเองนะคะ ลงในคอมพิวเตอร์ของทางร้านนะคะ แล้วก็ไปจ่ายเงินนะคะ ได้แล้วนะจ๊ะ นี่จ้ะแล้ววีได้มาแล้ววีได้มาแล้ว เราได้มาแล้วนี่นี่ฮ่าฮ่าตื่นเต้นอยากแกะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปลองปืนใหม่กันนะคะ ที่เราซื้อมาเดี๋ยวเราไปลองกันไป เดี๋ยวเราจะไปหาที่ยิงกันนะคะ โอ้ shit อ่ะ ได้ที่แล้วนะ เดี๋ยวจะเอาเป้าไปวางไว้ตรงนู้น แล้วก็เราจะยิงกันตรงนี้ หุยกว่าจะหาได้ วันนี้คือยากเย็นเพราะว่าทางเดินแบบมีทุกที่เลย เราก็กลัวแบบจะโดนคนไง นี่แต่ก่อนอื่นเรามาชื่นชมน้องปืนใหม่ของเราก่อนเป็นไง โอ้โห สวยงาม 22 นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเหล็กหมดเลยชอบมาก แล้วก็อันนี้นะคะ ปรับสั้นยาวได้นะคะ ต้องปรับเพราะว่าเป็นคนตัวสั้น <laughs> magazine นะคะ มีสามารถใส่ลูกได้ทั้งหมดประมาณ 20 ลูกนะคะ แล้วก็ อ่ะ อันนี้ sight นะคะ อันนี้ไม่มี red dot ให้นะ ต้องใช้ความสามารถผุดๆไปเลยนะคะ <laughs> ในการเล็งเนาะ เออ มา ถึงเวลาเราไปลองกันแล้ว ไป
อ่าสีเขียวแล้วก็สีเขียวด้วย
อ่าฮะ แล้ว
หล่อไหม
<laughs>
อู้
หล่อไหมทุกคน คอมเมนต์กันมาหน่อย
ใครยิงก่อน
I think you <laughs>
All right. Easy. No recoil at all. All right. คุณยิงไหม
ยิงดิ
All right, come on.
อันนี้ 22 นะคะ ก็คือยิงง่ายมาก เพราะว่ามันไม่กระชาก คือตัวปืนอ่ะมันใหญ่แล้วลูกปืนมันเล็กใช่ปะก็คือยิงสนุกมาก ไม่รู้สึกน่ากลัวหรืออะไรเลยนะ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากจะลองยิง แนะนำให้เป็นลอง 22 ก่อน แล้วค่อยไปเป็น 9 มม เพราะ 9 มม มัน <laughs> 9 มม กระชากมากนะแม่นะ โดยเฉพาะเราตัวเล็กใช่ปะเออ มันก็จะกระชากหน่อย แต่ตัวนี้คือสบายมาก รู้สึกได้แบบแค่นี้เอง <laughs> ไป ยิงกันต่อ
Yep.
เป็นไงบ้าง
สนุกอันนี้ไม่แพงด้วย
ใช่ ลูกปืนไม่แพง 400 ลูก 25 ดอลลาร์นะคะ
Easy.
นี่นะ รอบนี้เราจะวาง target แบบว่าต่างกันออกไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะวิ่งยิง โอ้ฝนจะตกแล้ว ดูดิหูมือตืบ เร็วๆบาบี้เร็วๆ
ก่อนสองยิงเลี้ยวซ้าย
อ่ะฮะ
ซ้าย is left, right?
Yeah.
All right, เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปนู่นแล้วก็ยิงสองเลี้ยวขวา
โอเค สองเองเหรอ
All right, ha.
อ่ะฮะโอเค
Gotta put a bullet in.
อ๋อ
Oh, it already had a bullet. I'm lying to you. It's fine. Let it go. Let's go. Okay, bye, bye, bye. Okay, Paul. How did you do?
ห้าแล้วห้าไหม ไม่รู้อ่ะ
Did you hit everyone?
ห้าไหม I don't know. <laughs> I don't know. Did I hit it?
All right, let's go look.
Alright.
First over here. That's pretty good. We got 5 on paper.
Yeah. Oh, I got pen ด้วยอ่ะ Oh my goodness, that's crazy.
That's not bad. Wow.
Oh, this one อันนี้ใส่สะอาดมากเอออันนี้ <laughs> ใช้ไม่ได้
Dun, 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 dun.
ฮ่าเรามีของดีมาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะยิงน้ำอัดลมนะจ๊ะ
All right, come on.
โอ้โห โอ้ that's so good.
ฝนจะตก
ฝนตกแล้ว
Like
เราจะรีบยิง 20 รัวๆ วู้ฮู้
ชอบไหม
สนุกมากวู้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  <laughs> ชอบมาก
ชอบไหม
สรุปก็คือ I love 22 ชอบจุด22มากเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่กระชาก มันยิงมันมาก เราไม่ต้องกังวลไง ถ้าเป็น 9 มมสำหรับอุ้มก็คือ <coughs> กระชาก แต่ก็มันอยู่ก็ชอบอยู่ ชอบทุกอย่าง อยากลอง 12 gauge มากเลย I want to try 12 gauge, but
Yeah.
I'm gonna be like <laughs> the Matrix. <laughs>
Mm-hmm.
I don't think so. So สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปก่อนนะคะ เพราะว่าฝนจะตกแล้วนะคะ ก็รบกวนเพื่อนๆนะคะ ช่วยกันนะคะ กดไลค์ให้อุ้มหน่อยนะคะ คอมเมนต์มาคุยกันก็ได้ เพราะว่าเราอยู่ที่นี่เราก็ไม่ค่อยได้เจอคนไทยเนาะการที่เราได้คุยกับเพื่อนๆในคอมเมนต์นะมันเป็นสิ่งที่แบบว่า ดีต่อใจมากๆเลยนะคะ <laughs> เอาละค่ะ เดี๋ยว วันนี้ต้องไปก่อนนะ เก็บของเก็บของไปละค่ะ บ๊ายบายอ่าฮ่าเฮ้ยโอ้ย ไม่ชอบฟ้าแลบอ่ะโอ้ว้าว
Woo!
เอาไม่ชอบฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าอะไรทั้งนั้น
That was a good one.
I don't like it.
You're okay. Unless you get hit, you're not okay. Definitely not okay.